สวัสดีค่ะ Guten Tag ค่ะ เป็นเวลาเที่ยงหรือบ่ายเยอรมนีค่ะ ออกมาปั่นจักรยาน ว่าจะมาดูดอกรับหรือต้นน้ำมันที่ว่าก็บ่มีเลยค่ะ ปีนี้เขาเจ้าบ่ปลูกรับเลยตรงแถวนี้ กะว่าจะมาถ่ายดอกไม้สวยๆค่ะ ดอกรับนั่นเองที่ว่ากำลังบานเนาะ หายใจแห้งแน่เพราะว่าปั่นจักรยานค่ะละเหนื่อย ตอนนี้ก็เข็นเอา นี่ค่ะ มือหนึ่ง มือหนึ่งเข็น มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์ค่ะ มื้อนี้บ่ บ่มีป่า ป่ารับเลยค่ะบ่มีอั่นเขาเจ้าบ่เฮ็ดเลยเฮ็ดแต่ป่าข้าวมีแต่ข้าว ต้นข้าวโพดก็ยังบ่มีเขาเจ้ากำลังหว่านกำลังเป็นต้นเป็นเบี้ยน้อยๆค่ะ ปั่นจักรยานไปก็หอบไปบัดนี้ ลงไปพุ่นก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ เป็นของหมู่บ้านหนึ่งเป็นอ่า หมู่บ้านบ่แน่ใจว่าเป็นโอเบเฟชั่นหรือเปล่านะ ถ้าว่าปั่นจักรยานลงไปพุ่นก็ จะเป็นสถานีรถไฟค่ะ ออกไปทางพุ่น มองไปไกลๆนู่นที่เห็นค่ะ ที่ว่าปั่นจักรยานมาอยู่ทางพุ่น เป็นอันทางเข้าหมู่บ้านไปทางพุ่นเลยไกลๆนู่นเลย ที่ว่าปั่นจักรยานผ่านถนนลาดยางมา สถานที่ตรงนี้อ่ะ มันเป็นอ่ะ เขาเรียกว่าเป็นฟาร์มเนาะเราก็มา สามารถมาวิ่งออกกำลังกายหรือมาปั่นจักรยานเนี่ยมาเดินเล่นก็ได้ค่ะ ช่วง หน้าร้อนนะ หน้าหนาวบางคนเขาเจ้าก็ออกมาออกวิ่งออกจ็อกกิ้งออกกำลังกายประมาณนี้ล่ะค่ะ ถามว่าอากาศ ค่อนข้างที่จะหนาวอยู่ค่ะ เพราะว่าแต่ว่าก็ใส่หมวกมาเอา ลมมันพัดมันจะเย็นหูนิดนึงเพราะว่า อากาศช่วงนี้มันหน้าร้อนก็จริง แต่ว่ามันก็ยังบ่ค่อยร้อนปานใด บรรยากาศก็จะคล้ายๆหน้าหนาวเมืองไทยประมาณนี้แหละ ถ้าเข้าเดือนพฤศจิกาธันวานะ โอ้ย ย่างไปก็หอบไปค่ะ เหมือนได้มาออกกำลังกาย ปีหนึ่งได้ออกกำลังกายครั้งหนึ่ง ข้างหน้าก็จะเป็น คาเบียเลอร์นะคะ ที่ว่าเคยมาแต่ปีที่แล้วล่ะ บ่มีป่ารับต้นรับให้เห็นเลยปีนี้ เขาเจ้าหว่านแต่ข้าวกันค่ะ อันนี้บ่รู้ว่าเป็นอิหยังที่กำลังแตกยอดขึ้นมาน่าจะเป็นต้นข้าวโพดค่ะคิดว่านะ เนี่ยที่เห็น คิดว่าน่าจะเป็นข้าวโพด ที่เขาเจ้าหว่าน อันนี้ก็ จักรยานก็บ่ได้ปั่นเพราะว่ามันขึ้นโนนแล้วปั่นบ่ไหวค่ะ หายใจก็สิบ่ทัน ค่อนข้างที่จะเงียบเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยัง วันจันทร์วันอังคารมื้อนี้คนเขาก็ไปเฮ็ดงานกันเบิด ตอนเย็นๆถึงจะมีคนมาเดินเล่นหรือมาออกกำลังกายเยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะพักตรงนี้ค่ะคาเบเลินแล้วค่ะ นู้นเห็นสองคนอยู่ไกลๆพุ่นเขาเจ้าก็มาย่างค่ะกะว่าจะได้มาเห็นต้นรับจักหน่อยบ่มีเลย มีแต่ป่าข้าวปีที่แล้วก็ยังว่ามีหม้องนั้นอยู่นิดนึงค่ะแต่ปีนี้บ่มีเลยเขาเจ้าบ่ได้ปลูกมั้งมีแต่ต้นคอร์นมีแต่ต้นข้าวเต็มไปหมดมองไปไกลๆพุ่นเห็นเหลืองๆพุ่นน่ะจั่งแม่นค่ะแต่มันไกลโพดทางพุ่นขึ้นไปก็ยังบ่เคยไปเลยค่ะบ่รู้ว่าออกไปทางใดเดี๋ยวสิลองไปปั่นจักรยานไปเบิ่งอยู่เดี๋ยวพักสักแป๊บหนึ่งนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนั่งกินน้ำแล้วก็จะไปต่อต้นไม้ก็ยังบ่ทันได้แตกใบเลยค่ะนี่เพิ่งจะแตกยอดมั้งเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งก่อนแม่นค่ะเพิ่งจะแตกยอดมั้งกิ่งใบไม้ปีที่แล้วก็มานั่งพักอยู่เนี่ยเดี๋ยวปีนี้มานั่งพักอีกมื้อนี้ก็ยังดีว่าเอาน้ำมากินนำห่อน้ำมาด้วยบรรยากาศผ่านช่วงฤดูหนาวมาใบไม้ต้นไม้ก็กำลังแตกยอดแตกใบบรรยากาศในฟาร์มหรือทุ่งนานะคะภาพบรรยากาศมองไกลสุดลูกหูลูกตาขออนุญาตถ่ายรูปนะเด้อค่ะอัดวิดีโอนะเด้อค่ะ เดี๋ยวนั่งพักลมสักแป๊บหนึ่งก่อน อากาศก็ค่อนข้างหนาวนะคะอยู่นี่ เบิ่งใส่หมวกมาค่ะสภาพ เดี๋ยวอันนี้เฮานั่งอยู่ในคาเบลเลอร์นะคะ ที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ค่ะ เดี๋ยวนั่งเซากินน้ำก็สิไปต่อ บ่กินเยอะแค่จิบๆพอค่ะ น้ำก็ค่อนข้างที่จะเย็น เย็นตามธรรมชาติ ป่ะ เดี๋ยวเอาไปย่างต่อค่ะ เออบ่แม่นย่างปั่นจักรยานต่อเนาะ เขาเจ้าก็มีคนจูงหมามาเล่นนะคะช่วงนี้ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นต้นน้ำมันนะคะ หรือต้นรับค่ะ ที่เขานิยมเอาไปทำอาหารนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เขาปลูกนะคะ เราแค่แวะมาถ่ายรูปค่ะ ไม่ได้เก็บไปกินนะคะ เพราะเราก็กลัวสารเคมีค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกที่บานแล้วนะคะ ส่วนมากที่เขานิยมกินค่ะ มันจะขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ เพราะมันจะไม่มีสารพิษนั่นเองนะคะ เสียงผึ้งบิน เสียงดังมากค่ะ เราก็จะเห็นเนี่ยค่ะ มันก็กำลังเริ่มบานแบบออกดอกแบบสวยงามมากเลยค่ะ เหลืองเหมือนทุ่งทานตะวันเลยนะคะ เราก็จะเดินตามร่องของรถไถค่ะนี่ จะเป็นร่องรถไถที่เขาเจ้าเหยียบ เขาก็สิเดินตามร่องค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าปีนี้เขาเจ้าจะปลูกข้างในค่ะ บ่ได้ปลูกติดถนนเนาะ ถ้าปลูกติดถนนเราก็จะบ่ได้เดินมาไกลขนาดนี้เนาะ สวยมากๆเลยค่ะ ดอกลับ นี่กำลังออกดอกเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นดอกลับ อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็น แต่ว่ามันก็บ่ได้ว่าเย็นมากเนาะ มาเก็บภาพบรรยากาศหน้าร้อนให้เบิ่งค่ะ ในช่วงดอกลับที่กับดอกลับกำลังบาน สวยมากๆเลยค่ะ รถไถเขาเจ้าก็แล่นมา เดี๋ยวเขาเจ้าสิคิดว่าเรามาเก็บผักเขาอีกแล้วค่ะแวะมาถ่ายรูปซื่อเด้อค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ กลิ่นของมันก็ค่อนข้างที่จะฉุนเนาะกลิ่นแบบค่อนข้างที่จะแรงพอสมควร ระวังผึ้งนะคะค่อนข้างผึ้งที่จะเยอะมาก จอดนี่ค่ะจอดจักรยานไว้ข้างนอก เดี๋ยวขอตัวไปกลับก่อนเด้อค่ะ สิเดินขึ้นไปพู้นล่ะค่ะ เดินขึ้นไปทางพู้น ข้างบนพู้น เราก็จะจูงจักรยานไปนะคะเพราะว่าบ่น่าจะปั่นได้แล้วค่ะ